สวัสดีครับ ผมอาจารย์เสคาริยาม่วงมีอยู่ที่คริสตจักรเพชรพระคุณตำบลหนองไม้กองอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรก็ถือโอกาสนี้ทำคลิปขอบคุณ โอ เอ็ม Thailand ที่ตั้งอยู่ที่เพชรบุรีซอย สิบสาม นะครับกรุงเทพหรือตั้งอยู่ที่ตึกพระมหาบัญชาคริสตจักรอิมมานูเอลก็ขอขอบคุณนะครับ โอ เอ็ม Thailand และผอ.ผู้อำนวยการอาจารย์ลิ้นจี่หรือวาสนาบัวคำที่สนับสนุนโครงการเราสู้ไปด้วยกันเราจะนำข้าวสารไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องอยู่ในชุมชนนี้ที่มีปัญหามีผลกระทบจากโควิดนำมาถึงเศรษฐกิจตกต่ำการการกันดารอาหารและสิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่นี้ก็เป็นเงินที่ได้มาจาก โอ เอ็ม นะครับเราจะนำข้าวแต่ละกระสอบนี้ไปมอบให้ครัวเรือนละหนึ่งกระสอบข้าวหนึ่งกระสอบก็ใช้ น้ำหนักประมาณสิบห้ากิโลหนึ่งถังเป็นข้าวหอมมะลินาสวนอย่างดีแล้วก็เป็นข้าวเบอร์หนึ่งเกรด เอ เพราะเราจะมอบให้กับ ชุมชนของเราที่นี่ที่มีผลกระทบมากมายหลายครัวเรือนนะครับแล้วฝั่งนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลิช่อราตรีเป็นข้าวเบอร์หนึ่งที่ทางชุมชนของเราที่เนี่ยถือว่าเป็นข้าวที่ดีที่สุดแล้วก็หุงอ่อนหุงขึ้นหม้อแล้วก็สามารถดูแลครอบครัวของเขา สี่ห้า คนเนี่ยชุมชนเนี่ยสามารถนำไปหุงเนี่ยได้หนึ่งเดือนเราตั้งเป้าว่าเราจะช่วยเหลือหนึ่งเดือนหรือถ้าอยู่บ้านครอบครัวหนึ่งหนึ่งคนสองคนเนี่ยถุงนี้ก็จะเป็นครอบครัวหนึ่งก็จะสามารถหุงเนี่ย เช้ากลางวันเย็นเนี่ยได้อีกหนึ่งเดือนผมก็เลยถือโอกาสนี้ขอบคุณ โอ เอ็ม Thailand นะครับที่มอบเงินมาสนับสนุนโครงการเราสู้ไปด้วยกันช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนเรามีโอกาสช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือทางรัฐบาลนำสิ่งเหล่านี้ไปมอบให้กับชุมชนก็หวังว่า พระเจ้าจะทรงอวยพรให้กับทุกๆคนที่มีสิทธิ์มีส่วนในการสนับสนุนเราจะออกไปแจกจ่ายด้วยใจที่กว้างขวางเราจะเติมเต็มตักด้วยให้ทนานที่เต็มล้นตามที่พระเจ้าทรงบัญชาไว้เพราะเราหวังว่าพี่น้องที่ได้รับไปนี้จะมีความสุขแล้วก็หวังว่าเขาจะอยู่อย่างมีสันติสุขก็คริสตจักรเพชรพระคุณที่ตั้งอยู่ที่นี่ก็ได้รับ มอบฉันทะนี้ผ่านทาง โอ เอ็ม มอบให้กับคริสตจักรผมอาจารย์เสคริยาจะนำสิ่งเหล่านี้ไปมอบให้ถึงหน้าบ้านโดยที่เราจะไม่ให้ประชาชนมารวมกลุ่มกันเพื่อเราจะไม่ผิดต่อพรบฉุกเฉินเราจะใช้สิ่งนี้ไปมอบให้แล้วเราก็จะไปเยี่ยมเยียนทุกบ้านนำสิ่งข้าวที่มีคุณค่าไปมอบให้กับทุกบ้านแล้วเราก็จะอธิษฐานเผื่อพี่น้องในชุมชนนี้เพื่อเราจะผ่านไปด้วยกันและข้าวทั้งหมดนี้เราก็สั่งมาทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบถุงนะครับก็น่าจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบครัวเรือนที่ตั้งเป้าหมายไว้ที่เราจะทำพันธกิจครั้งนี้เป็นครั้งแรกและจะเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์เพราะว่าประวัติศาสตร์คริสตจักรนำข้าวที่เยอะขนาดนี้ไปแจกให้กับชุมชนเนี่ยยังไม่เคยทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกจึงต้องขอบคุณ โอ เอ็ม Thailand ที่ตั้งอยู่ที่ตึกพระมหาบัญชาคริสตจักรอิมมานูเอลอย่างมากที่สนับสนุนโครงการที่ยิ่งใหญ่นี้ลงมาสู่คริสตจักรในชุมชนให้คริสตจักรของเราได้มีชื่อเสียงที่ดีให้คริสตจักรของเรามีพี่น้องในชุมชนได้สรรเสริญพระเยซูคริสต์เจ้าของเราก็ขอบคุณพระเจ้านะครับผมก็ดีใจมากที่ โอ เอ็ม ยืนอยู่เคียงข้างคริสตจักรต่างจังหวัดคริสตจักรเล็กๆแห่งนี้ก็ยามวิกฤต โอ เอ็ม ก็ไม่เคยทอดทิ้งและในยามสงบสุข โอ เอ็ม ก็ส่งทีม mission มาช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาก็อยากให้สิ่งเหล่านี้จะเก็บเป็นประวัติศาสตร์จนตลอดไปที่เราได้มาช่วยเหลือชุมชนร่วมกันผ่านทาง โอ เอ็ม เข้ามาสู่คริสตจักรเพชรพระคุณนะครับและหวังว่าโอกาสหน้า ผมก็หวังว่า โอ เอ็ม จะสนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้เข้ามาช่วยเหลือชุมชนของเราอีกเราจึงขอบคุณผ่านทางคลิปนี้ถือโอกาสเป็นประชาชนคนหนึ่งขอบคุณทาง โอ เอ็ม ที่สนับสนุนโครงการเราสู้ไปด้วยกันให้ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆนี้ไปด้วยกันเราจะนำข้าวไปมอบให้กับคนยากจนคนขัดสนคนที่มีปัญหาหนุนจิตชูใจเขาให้ฝ่าอุปสรรคปัญหานี้ไปด้วยกันในนามของพระผู้เป็นเจ้าขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ขอคริสตจักรมีชื่อเสียงที่ดีทั่วโลกและขอให้ผู้ที่สนับสนุนโครงการนี้จะได้รับพระพรจากพระเจ้าตามที่พระคัมภีร์ได้เขียนว่าผู้ที่ปลูกและผู้ที่รดน้ำทุกคนก็ได้บำเหน็จเหมือนกันก็ขอบำเหน็จจากฟ้าสวรรค์ที่จะเตรียมให้พี่น้องทุกคนที่สนับสนุนโครงการนี้ของคริสตจักรเพชรพระคุณผมก็ขอขอบคุณ โอ เอ็ม Thailand และผู้อำนวยการ อาจารย์วาสนาบัวคำหรืออาจารย์ลิ้นจี่ไว้ณที่นี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ